ตอนนี้ก็ กำลัง เอาน้องแพะไปหาหมอ ไอ้เมินเอ้ยนะพบสุขก็จะไปหยอกก็นึกว่าแต่เขาจะนั่นตอนนี้ก็จะเอาไปหาหมอนะโยมนะไหนดูแผลที่ลูกแผลตรงไหน โอ้ยเนี่ยรูใหญ่เลยนะคุณโยมนะน่าจะเป็นเน่าแล้วมีกลิ่นแล้วไป ไอ้เบอร์ก็พอไอ้เบอร์พบสุขก็นึกว่าแต่เขาจะหยอก พบสุขเล่นอยู่นั่นแหละ ก็อยากหยอกคุณโยม ไป หาหมอ โอ้ยนะ เดี๋ยวก็หมาเดี๋ยวก็แพะตามดอก
จะกระโดดมาหาคน
เออ
เอาอยู่นั่นแหละ
มันอยู่นั่นแหละไหน โอ้โหนั่นแหละไปหาหมอนะ ไว้พาไปหาหมอลูกนะผมพาดีๆลูก
ไอ้พวกลกไปนี่
ไปความสุขไปได้ไหมนี่มึงนี่ดื้อนี่ <laughs> หาหมอกัน
พาไปกับพอ
นี่ก็ไปหาหมอแล้วคุณโยมนะ มีหนอนออกเยอะเลย นะ ดูดิไม่รู้กี่สิบตัวคุณโยม ไงลูกมันหลับมาง่วงนอน โอ้ยนี่เพิ่งกลับมาจาก หาหมอนะคุณโยมโอ้โหมีหนอนไหมเฟิร์ส
ร้อนคนเยอะ
เยอะ กลิ่นมันยังมีเลยเนี่ยกลิ่น ไม่รู้กลิ่นไอ้นี่มันหรือกลิ่นเนนเฟิร์สมัน <laughs> ส่งน้ำนะลูกนะ เข้าใจไหมเฟิร์ส
เห็นแพ้ยัง คิดเหมือนเรา
แพะหอมกว่าเฟิร์สด้วย เขาฉีดยาสลบใช่ไหม
ยาซึมครับ
ยาซึมมันมียาซึมด้วย พบสุข พบสุขมาดูน้องเหรอลูก อันนี้เพิ่งกลับมาจากหาหมอนะโยมนะเอาบุ้งเอาหนอนออกไปแล้ว พบสุขก็พอพบสุขเลยมึงนี่ มาดูนั่นเหรอ มาดูแพะ มาดูแพะมึงมาอะไร ก็ แผล หนอนเยอะเลย นี่หายก็โยมนะ แล้วก็เป็นยา เดี๋ยวเถอะเอามันลง เดี๋ยวก็หายเนาะ
ขาจะแข็งเลย
เดี๋ยวก็หายไปเลย
เหมือนจริงเลย
หาหมอมาแล้ว ตอนนี้ก็ กำลังจะฟื้นแล้วนะโยมนะ ก็มีน้องมานอนข้างล่าง นะเริ่มฟื้นแล้วเริ่มฟื้นแล้ว นะ ก็มีเลือดนะคุณโยมนะ ยังมีเลือดอยู่ ก็คีบหนอนออกมาเยอะเลย หนอนเยอะมากเลยคุณโยม ตัวเล็กก็นอนเฝ้าข้างล่างเนี่ย ตัวโตที่ ไปข้างบน ลูกศิษย์ทายานะโยมนะทีแรกยาม่วงเลือดเปื้อนหมดเลย พบสุขก็มานั่งเฝ้า พร้อมกับเด็กวัดสุดหล่อ หายไวๆนะลูกนะ หายไวลูก ก็เพิ่งฟื้นจากยานะโยมนะยังเดินไม่ได้เพิ่งฟื้นจากยา เพิ่งกลับมาจากหาหมอ โอ้ย ตอนนี้ก็ให้กินนะเริ่มยืนได้แล้ว กินโอ้หล่นแล้วลูก กิน <laughs> เห็นนิ่มให้กิน กินกล้วย เดี๋ยวให้กินนม เดี๋ยวไปล้าง ภาชนะ นี่ก็ให้กินนมนะโยม เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้ว กินนม
ตัวเนี้ยชอบแทะกระดาษ
นะ
กินด้วยเนี่ย
อันนี้ตัวผู้นะโยมนะตัวผู้ หายไวลูกหายไว นี่แล้วดีขึ้นยัง ดีไหม แล้วก็หายลูกเนาะ แล้วก็หายนะ เพิ่งฟื้นจาก อาการของ ยานะโยมนะเขาฉีดยา เพื่อที่จะ ได้เอาหนอนออก หนอนเยอะมากเลย แผล เดี๋ยวก็หายนะลูกนะ ดีนะตัวเล็กไม่เป็นไรเนี่ย ตัวเล็กไม่เป็นไร เป็นแต่ตัวโตเนี่ย <laughs> กินเมล็ดทานตะวันคนเดียว รอรูโบเลยคนเดียว เราต้องหาอะไรปิดกันแมลง เดี๋ยวได้ช่วงเวลาก็ได้เอาไป ล้างแผลอีกรอบ เรื่อยๆจนกว่าจะหายเดี๋ยวรักษากันไปเนาะ ดูแลกันไป เขาให้มาก็เลยเลี้ยงคนเดียวนะก็เลยเลี้ยง ก็จะคุ้นกับคนนะ ก็โดน นักเลงใหญ่ของวัดคนโยมตัวตึงของวัดนะหลวงพ่อจ๋อเล่นซะ สองแผลนะคนโยมนะ แผลหนึ่งนี่หายคนโยมแผลนี่หาย แต่อยู่ข้างหลังนี่หาย โดนสองแผลนะโยมนะแผลข้างหลังหายทีนี้แต่ตรงนี้นึกว่าหายโยม นะเห็นมันปิดที่แรกแต่มันปิดเฉพาะหัวข้างหน้ามันแต่ข้างในเป็นโพรงโยมก็เลย ไปหาหมอนะ หนอนเยอะเลย ดูแลกันไป หายไวๆลูก